วันนี้น้องขวัญจะมาพูดถึงเรื่องการทิ้งขยะที่ประเทศฝรั่งเศสเนาะ ขยะตรงหน้าของน้องขวัญนี้มีทั้งขวดพลาสติก ขวดแก้ว และกล่องกระดาษ และขยะเปียกนะคะ ขยะพวกนี้น้องขวัญไม่สามารถเอาไปขายเป็นกิโลได้เนาะ ไม่สามารถจะเอาไปขายเพื่อแลกเป็นเงินได้นะคะ ขยะพวกนี้เราจะต้องทิ้งกับเทศบาลอย่างเดียวค่ะ การที่เราทิ้งขยะกับเทศบาลนะคะ เราต้องทำตามกฎกติกาที่เขาระบุไว้ในเอกสารเนาะ เราต้องแยกขยะให้เขาทุกครั้งนะคะ ขยะรีไซเคิลและขยะเปียกนะคะ เราต้องแยกถังให้เรียบร้อย เพราะที่นี่เขาจะมีถังให้เนาะ ถังขยะรีไซเคิลและถังขยะเปียกนะคะ และส่วนที่เป็นขวดแก้วเราก็จะต้องเอาไปทิ้งอีกที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับน้องขวัญอีกแล้วกับช่องสบายสไตล์ขวัญชาแนลค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทิ้งขยะที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ การทิ้งขยะที่ประเทศฝรั่งเศสเราจะต้องทำยังไงบ้าง ขยะตรงหน้าน้องขวัญนี้นะคะ มีทั้งขยะเปียกและขยะแห้งเนาะ ขวดน้ำพลาสติก กล่องกระดาษ แล้วกระป๋องโค้กนะคะ ขยะพวกนี้น้องขวัญไม่สามารถนำไปขายชั่งกิโลได้เนาะที่ประเทศฝรั่งเศส เราจะไม่สามารถเอาขยะรีไซเคิลพวกนี้เป็นขวดเป็นพลาสติกหรือกล่องกระดาษไปขายชั่งกิโลได้ การทิ้งขยะที่นี่ไม่ได้ทิ้งฟรีนะคะ บ้านน้องขวัญเสียค่าภาษีการทิ้งขยะรายปี ปีละ 400 ยูโรนะพี่ๆขาแพงมาก ที่นี่อะไรก็เป็นเงินเป็นทองเป็นภาษีหมดค่ะ จิปาถะแม้แต่ทีวีก็ยังเสียภาษีนะคะ การแยกขยะมันไม่ได้ยากเลยนะคะ พี่ๆขาขยะของใช้ภายในบ้านเราเนาะเราสามารถแยกได้แป๊บเดียวเนาะใช้เวลาแค่ไม่ถึง 5 นาทีเนาะ 2-3 นาทีเราก็แยกให้เขาไปเนาะ ถังขยะฝาสีเหลืองนี่เราจะทิ้งเป็นพวกขยะแห้งเนาะเป็นขยะรีไซเคิลนะคะ จะเป็นพวก กล่องกระดาษและขวดพลาสติกเนาะคะ เราจะแยกเป็นขยะจำพวกนี้นะคะ ขวดพลาสติก กล่องกระดาษ ขวดโค้กนะคะ ทุกอย่างที่เป็นกระดาษก็จะเป็นพวกหนังสือพิมพ์อะไรพวกเนี้ย โปสเตอร์ เราก็จะทิ้งในถังขยะสีเหลืองเนาะ แม้กระทั่ง กล่องใส่ไข่ไก่เราก็ต้องทิ้งที่ขยะเปียกนะคะ ขยะรีไซเคิลเขาก็ถือว่ามันเป็น กระดาษเนาะ ขยะแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขยะถังสีเหลือง และเรามาต่อที่ขยะถังสีน้ำตาลค่ะ ขยะถังสีน้ำตาลเป็นขยะเปียกนะคะ เป็นขยะจำพวกที่เราใช้ภายในครัวเรือนเนาะ เช่น ผักผลไม้ที่เราปอกทิ้งไว้ แม้กระทั่งถุงพลาสติก หรือเศษอาหารที่เราทิ้งไว้ และเราก็จะทิ้งใส่ในถุงดำแบบนี้นะคะ มีทั้ง ขยะทั่วไป ขยะใช้ในครัวเรือน ขยะใช้ในภายในห้องน้ำเนาะ เป็นขยะ เป็นพวกเศษอาหาร เป็นผัก เป็นเปลือกผลไม้ จิปาถะที่เป็นขยะเปียกนะคะ เราก็จะใส่ถุงดำแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะทิ้งลงไปใน ถังขยะนี้ เป็นถังขยะเปียกนะคะ พี่ๆไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าแล้วขวดแก้วแบบนี้น้องขวัญจะเอาไปทิ้งที่ไหน มีที่ทิ้งค่ะ เขาจะมีจุดทิ้งของขวดแก้วโดยเฉพาะอยู่ข้างนอกบ้านค่ะ ยังไงเดี๋ยวพี่ๆไปดูกันเนาะ ตามน้องขวัญไปดูนะคะ ว่าการทิ้งขวดแก้วแบบนี้และวิธีการทิ้งเป็นยังไง ยังไงตามน้องขวัญไปดูนะคะ ถ้าอยากรู้ไปดูด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็หน้าตาของจุดทิ้งขวดแก้วค่ะ หน้าตาเขาก็จะเป็น รูปทรงแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับทิ้งขวดแก้วโดยเฉพาะเนาะ ทุกอย่างที่เป็นแก้วค่ะ เราก็จะทิ้งลงไปตรงนี้นะคะ เราก็จะหย่อนลงไปตรงนี้นะคะ ตรงรูตรงนี้นะคะ เราจะหย่อน ตรงนี้เราจะหย่อนขวดลงไปนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีระบุไว้ให้เนาะว่า อะไรที่สามารถทิ้งลงไปใน ถังนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นพวกแก้วเนาะ จะเป็นเฉพาะแก้วนะคะ เป็นขวดแก้วเนาะ เราก็จะเอาขวด หย่อนไปตรงนี้นะคะ เขาจะมีรูอยู่ หมดแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ระบบระเบียบของ ที่ฝรั่งเศส เป็นยังไงบ้างคะ เราทิ้งขยะ เราแยกขยะรีไซเคิลให้เขาเนาะ คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับเทศบาล คนที่เขาทิ้งขยะ เป็นรถถังขยะอย่างนี้ ก็จะสะดวกสบายต่อการ ทำงานของเขาเนาะ ถ้าบางอย่าง ถ้ามันเป็นขวดแก้วอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราเกิดทำแตกทำอะไรอย่างเงี้ย คนที่เขาทำงานด้านการเก็บขยะเนาะ มันก็จะเสี่ยงกับเขานะคะ บางทีเขาไปทิ้งขยะเนาะ เผลอไปโดนถุงขยะที่ข้างในเรามีเศษแก้วอยู่อย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นอันตรายต่อเขาเนาะ ทำให้เขาเจ็บ ทำให้เขาบาดเจ็บได้เนาะ ทำให้แบบเศษแก้วเศษอะไรเนี่ยบาดมือเขาได้นะคะ ยังไงการทิ้งขยะ การแยกขยะรีไซเคิลมันไม่ได้ยากนะคะ ใช้เวลาแค่1นาที2นาทีเองเนาะ ช่วยกันได้ก็ช่วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งช่วยโลกของเราด้วยค่ะ ยังไงน้องขวัญก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอจบคลิป เพียงเท่านี้เนาะ ยังไงน้องขวัญก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของน้องขวัญ ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ วันนี้น้องขวัญก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน EP หน้านะคะ